เคลื่อนไหวอีก ปิ่น เก็จมณี ซัดโพสต์เด็ด จากนี้ขอเริ่มต้นใหม่ คุณแม่ยังสวย ปิ่น เก็จมณี เคลื่อนไหวแบบสุดปังอีกครั้ง หลังตกเป็นประเด็นร้อนๆปมขาเตียงกับสามีเจเจตรินแล้ว โดยโพสต์ล่าสุดเป็นการออกกำลังกายแบบสุด strong พร้อมแคปชั่นสุดเด็ดดวงว่า Forget your past, forgive yourself and begin again right now ลืมอดีตของคุณให้อภัยตัวเองและจากนี้ให้เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ขณะที่ในสตอรี่ ไอ จี เจ้าตัวโพสต์ภาษาอังกฤษที่แปลได้ว่า ฉันแข็งแกร่งขึ้น เพราะฉันต้องเป็น ฉันฉลาดขึ้น เพราะความผิดพลาดของตัวเอง ฉันมีความสุขขึ้น เพราะฉันเอาชนะความเศร้า ฉันรู้และฉันฉลาดขึ้น เพราะฉันได้เรียนรู้จากชีวิตของตัวเอง ท่ามกลางคอมเมนต์ให้กำลังใจจากแฟนๆ และเพื่อนๆร่วมวงการจำนวนมาก ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจาก เอนเตอร์เทนที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ